Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิมพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ไม่มีสิ่งใดยากเกินไปสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงสิบเก้า พระธรรมปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด พระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบห้า ถึงบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสาม คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในชีวิตหรือไม่ มีเรื่องยากเกินแก้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์หรือไม่ ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ความท้าทายที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในงานของคุณ มีนิสัยหรือการเสพติดที่คุณพบว่าเลิกไม่ได้บ้างไหม ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความท้าทายใดๆในปีข้างหน้านี้ ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระเจ้า อับราฮัมอายุร้อยปี นางซาราภรรยาของเขาอายุเก้าสิบ พระเจ้าสัญญากับพวกเขาว่าจะประทานบุตรให้ พวกเขากล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ นี่คือบริบทของคำถามปลายปิดในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบแปดข้อที่สิบสี่ที่ว่า มีสิ่งใดอัศจรรย์เกินที่พระยาเวห์จะทรงทำได้ คำตอบคือไม่ หากซาราสามารถตั้งครรภ์ได้เมื่อชราแล้วและประจำเดือนของซาราก็หมดไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในแต่ละความท้าทายสามประการนี้ที่เราเห็นในพระคำวันนี้ เราต้องระลึกเสมอว่าไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงสิบเก้า ลูกเอ๋ยจงฟังคำสั่งสอนของพ่อเจ้า และอย่าทิ้งคำสอนของแม่เจ้า เพราะสองสิ่งนั้นเป็นมงคลงามที่ศีรษะเจ้า เป็นสร้อยรอบคอเจ้า ลูกเอ๋ยถ้าคนบาปล่อชวนเจ้า อย่าได้ยอมตาม ถ้าพวกเขาพูดว่ามากับเราเถิด ให้เราหมอบคอยเอาเลือดคน ให้เราซุ่มทำร้ายคนบริสุทธิ์เล่นเถิด ให้เรากลืนพวกเขาทั้งเป็นอย่างแดนคนตาย และกลืนเขาทั้งตัวอย่างคนเหล่านั้นที่ลงหลุมมรณา เราจะพบคำล้ำค่าทุกอย่าง เราจะบรรจุบ้านเราให้เต็มด้วยของที่ปล้นมาได้ จงเข้าส่วนกับเรา เราทุกคนจะมีเงินถุงเดียวกัน ลูกเอ๋ย อย่าเดินในทางนั้นกับพวกเขา จงยั้งเท้าของเจ้าจากวิถีของพวกเขา เพราะว่าเท้าของพวกเขาวิ่งไปหาความชั่วร้าย และพวกเขารีบเร่งไปฆ่าคน เพราะไม่มีประโยชน์ที่จะขึงข่ายให้นกเห็น แต่คนเหล่านี้หมอบคอยเอาเลือดตนเอง พวกเขาซุ่ม ทำร้ายชีวิตตัวเอง ทางของทุกคนที่หากำไรด้วยความทารุณโหดร้าย ก็อย่างนี้แหละ มันย่อมฆ่าเอาชีวิตของเจ้านั่นเอง เราถูกเรียกมาให้ต่อสู้กับการทดลอง พระเยซูไม่เคยบอกให้เราถอนตัวหนีไปจากโลกนี้ แต่ความท้าทายที่มาถึงเราคือการดำเนินชีวิตอยู่ในโลก แต่ไม่ได้เป็นของโลก คุณถูกเรียกให้ต่อสู้การทดลองของโลกใบนี้ ในหนังสือสุภาษิตได้ให้คำแนะนำที่ใช้ได้จริงเกี่ยวกับวิธีการมาสู่ความสมดุล คืออย่าปล่อยผู้อื่นล่อลวงคุณให้ทำบาป เหมือนในข้อสิบที่บอกว่า ลูกเอ๋ย ถ้าคนบาปล่อชวนเจ้า อย่าได้ยอมตาม ตอนที่ผมเป็นทนายฝึกหัด ผมสังเกตเห็นว่ามีหลายคนที่ถูกนำไปสู่อาชญากรรม โดยถูกชักชวนว่ามากับพวกเราเถอะ อย่าตกเข้าไปสู่ความบาปเพียงเพราะเห็นว่าจริงๆแล้วคนอื่นก็ทำเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการหลบเลี่ยง ภาษี หรือโกงค่าโดยสาร การเมาหรือสัมสอน อย่าเดินตามคนหมู่มาก อย่าเดินในทางนั้นกับพวกเขา บางสิ่งไม่เป็นที่ยอมรับ เพียงเพราะใครๆก็ทำมัน ผมไม่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผมให้เป็นเหมือนมาตรฐานของโลกใบนี้ได้ ในท้ายที่สุด หากเท้าของคุณวิ่งไปหาความชั่วร้าย หรือก้าวไปตามทางของทุกคนที่หากำไรด้วยความทารุณโหดร้าย มันจะฆ่าชีวิตคุณไป เหมือนในข้อ สิบเก้า ที่บอกว่า เมื่อเจ้าคว้าทุกสิ่งที่หามาได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ยิ่งเจ้าได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น สิ่งล่อตาล่อใจของโลกนี้นั้นช่างแข็งแกร่งมาก แต่กระนั้นไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานพละกำลังให้แก่ข้าพระองค์ ในการต่อสู้กับการทดลองทั้งปวงของโลก และไม่ถูกล่อลวงให้ทำบาปตลอดปีนี้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ